สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ วันนี้คมพันมาทำแคบหมูให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะ ทำที่ชัยภูมินะคะ เพราะว่าคมพันกลับบ้านค่ะเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ มาเฮ็ดอยู่ชัยภูมิแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ซื้อหมูมาจาก ตลาด พาคุณพ่อไปหาหมอแล้วก็ซื้อหมูสามชั้นมาจาก ตลาดค่ะ จากแมคโครค่ะพี่น้อง ซื้อเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ตรงส่วนที่เรามาทำแคบหมูเนี่ยห้ากิโลนะคะพี่น้องนี่ค่ะ ทั้งหมดห้ากิโลค่ะ ห้ากิโลก็ อัตราส่วนเราก็จะใช้น้ำเปล่า น้ำเปล่าสิบแก้ว เพราะว่าหมูเราเยอะค่ะ น้ำเปล่าสิบแก้ว แล้วก็น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูห้าช้อนค่ะ ห้าช้อนเลยค่ะ น้ำส้มสายชู ห้าช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง เกลือ เกลือหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนพูนเลยค่ะ เพราะว่าหมูเยอะค่ะ นี่ค่ะ อัตราส่วน ทำที่ชัยภูมิเนี่ย จะชอบใจไฟ ไฟมันแห้งเด้อค่ะพี่น้อง ไฟแห้งดี ไฟทันใจค่ะ นี่ค่ะ ไฟทันใจดีมากเลยค่ะ เมื่อเช้านี้กิจกรรมโคมพันก็คือ ลุกขึ้นมาทำกับข้าว แล้วก็ตักบาตรค่ะพี่น้อง ตักบาตรหน้าบ้าน เสร็จเรียบร้อยก็ทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ทาน แล้วก็พาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ ไปโรงพยาบาลค่ะ ประมาณห้าโมงเย็นจะไปรับคุณพ่อค่ะ ตอนนี้คุณพ่ออยู่โรงพยาบาลค่ะ หมอคุณหมอนัดประมาณห้าโมงเย็นค่ะ ไปรับค่ะ ตอนนี้คุณพันก็ซื้อหมูสามชั้น แล้วก็มาทำเป็นแคบหมูแล้วก็หมูแดดเดียวค่ะครูฤทธิ์กำลัง อ่าเตรียมค่ะ แล่หมูส่วนที่จะทำหมูแดดเดียวอยู่ค่ะ คุณพันก็มาทำแคบหมูค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เต็มกระทะเลยค่ะพี่น้อง เต็มกระทะเลยค่ะ เพราะว่าถ้ามาที่บ้านเนี่ยต้องทำเยอะๆ สมาชิกเยอะค่ะ ทำด้วยแล้วก็ทำบุญตักบาตรเออตักบาตรตอนเช้าด้วยค่ะ กินด้วยทำบุญด้วยพี่น้อง วิธีการนะคะก็นำหมูสามชั้นมา ทาเกลือแล้วก็ล้างน้ำสะอาดสามน้ำค่ะ ล้างด้วยน้ำสะอาดสามน้ำ แล้วก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชูหนึ่งน้ำ นะเพื่อว่าให้หมูของเราสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลย คือสะอาดอะค่ะพี่น้องสะอาดเลยแล้วค่ะ ล้างน้ำเกลือสามน้ำ ทาเกลือแล้วก็ล้างน้ำเกลือ ล้างให้สะอาดสามน้ำเลยค่ะ แล้วก็ล้างน้ำส้มสายชูหนึ่งหนึ่งน้ำค่ะ นี่ค่ะ อัตราส่วนไม่ยากเลยนะคะอัตราส่วน คือถ้าหมูหนึ่งกิโลเราใส่น้ำหนึ่งแก้ว หมูสองกิโลใส่น้ำสี่ หมูห้ากิโลก็ใส่น้ำสิบไปเลยค่ะสิบแก้วไปเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของเอ่อ น้ำส้มสายชูค่ะ ถ้าหมูหนึ่งกิโลเราก็ใส่น้ำส้มสายชูก็ประมาณหนึ่งช้อน หมูสองกิโลก็สองช้อน วันนี้ครูพันธุ์ทำหมูห้ากิโลก็น้ำส้มสายชูห้าช้อนค่ะ ห้าช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ เกลือใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเค็มค่ะพี่น้อง อย่าใส่หลายด้วยค่ะพี่น้องมันที่เค็ม ถ้าแคบหมูเค็มแล้วกินไม่ได้นะคะมันกินบ่แซ่บ กินบ่ได้เลยเด้อค่ะเพราะว่า เกลือเนี่ยเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ อย่าให้มันเค็มอย่าให้แคบหมูเราเค็ม ส่วนอย่างอื่นคุมพันไม่ใส่เลยนะคะ อ่าผงปรุงรสอะไรต่างๆไม่ใส่เลยใส่เกลืออย่างเดียวค่ะ ใส่เกลืออย่างเดียวเขาก็อร่อยแล้วค่ะพี่น้อง ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะแยะก็อร่อยแล้ว สูตรคุมพันนะคะ แต่สูตร เอ่อแล้วแต่ค่ะแล้วแต่คนชอบเนาะ แต่คุมพันทำแบบนี้ค่ะ กลับบ้าน เดินทางมาจากสระแก้วเมื่อวานก็ไม่ได้ทำแคบหมูให้ เอฟ ซี ดูเลยค่ะเพราะว่าอยู่ในช่วงเดินทาง มาถึงบ้านสี่ทุ่มเลยนะค่ะพี่น้อง ช่วงระหว่าง เดินทางก็รถยางรั่ว ก็ไปแวะปะยางรถอีก เสียเวลาอีกค่ะพี่น้อง สวัสดีฮอดบ้านแล้วก็ฝนตกค่ะ ฝนตกตลอดทางเลยค่ะระหว่างสระแก้วมาชัยภูมิ ฝนตกตลอดทางเลยแล้วก็ขับเร็วไม่ได้กลัวน้ำกระเด็น เข้าไปหาน้องแมวค่ะ กลัวน้องแมวไม่สบายค่ะ ไอฝน โดนเดี๋ยวจะโดน น้ำฝนโดนอะไรก็ เป็นห่วงน้องแมวด้วยค่ะขับช้าเมื่อคืนค่ะ ปัญหาอุปสรรคเยอะแต่เราก็ไม่หวั่นค่ะ เป้าหมายของเราก็คือกลับมาบ้าน มาบ้านตัวเองด้วยแล้วก็มาหาคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะมาดูแลพ่อแม่ด้วย เพราะว่าวันนี้น้องสาวก็ไม่อยู่น้องสาวไป ไปทัศนศึกษาค่ะพี่น้อง เต็มหม้อเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือต้ม ต้มแล้วก็คนคนคนนี่ค่ะ คนให้เอ่อ แคบหมูของเรา เข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วก็สุกเสมอกันค่ะ คนไปคนมามันก็ตียุบลงลบพี่น้องเนี่ย เขาก็จะยุบลงเรื่อยๆ ทีแรกก็จะเต็มหม้อฟูอย่างนี้แหละ เพราะว่าเขาโดนน้ำร้อน เขาจะฟูขึ้นมา ต่อไปก็จะยุบลง นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆ เป็นการออกกำลังกายค่ะ นี่ค่ะ คุมพันก็ออกกำลังกายแขน แขนก็แข็งแรงค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าไม่ถนัดซ้าย คนไปเรื่อยๆ กลับมาบ้านก็ได้ เอ้ย ตาย ดูแลคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็ ซักผ้า ให้พ่อให้แม่ด้วยก็พอดีค่ะ ดูแลข้าวปลาอาหาร ทำเฮ็ดแห้งบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องมันเฟียด นั่น เฟียดออกจากหม้อค่ะพี่น้อง ต้องทำเบาๆ เริ่มร้อนแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ส่วนขึ้นมาเลยค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ก็มาดูนะคะ น้ำมันเริ่มออกแล้วค่ะ น้ำแห้งเสร็จ น้ำแห้งเรียบร้อยแล้วก็น้ำมันก็ออกมาแทนค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น้ำมันเริ่มออกแล้วนะคะ หมูของเราก็เริ่มยุบลงแล้วค่ะ เพราะว่า อ่า มันหมูก็จะ นี่ค่ะ มันหมูก็จะออกมาเรื่อยๆ ก็จะเหลือแต่ แคบหมูของเรานะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเลยเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะ ก็เป็นการ วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกิน การทำแคบหมูของภูมิพันธ์เนี่ยทำจากหมูสามชั้นค่ะ ก็จะกรอบอร่อยค่ะ มีโปรตีนเยอะนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันหมูนี่ก็จะออกมาหมดเลยค่ะ เป็นน้ำมันหมูหมดเลยค่ะเนี่ย ที่หนังหมูที่ติดมันเนี่ยค่ะ ก็จะออกมาหมดเลย เป็นส่วนที่แล่มาจากหมูสามชั้นค่ะ ส่วนเนื้อ เนื้อของหมูสามชั้นก็เอาไปทำหมูแดดเดียวค่ะ อันนี้ส่วนนี้ก็เอามาทำเป็น เอ่อแคบหมูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำมันออกมาเยอะแล้วค่ะ ใส่ติ้งเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันเยอะมากค่ะ ถ้าเรานำหมูสามชั้นมาทำแคบหมูเราก็จะได้แคบหมูได้หมูแดดเดียวแล้วก็ได้น้ำมันค่ะพี่น้อง ได้น้ำมันไปทำกับข้าว น้ำมันที่น้ำมันหมูเนี่ยทำกับข้าวอร่อยนะคะหอม เป็นผลผลิตที่ได้มาจากหมูสามชั้นค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะร้อนนะคะ ร้อนสักหน่อยหนึ่งแต่เราต้องอดทนนะคะ อดทน เราต้องอดทนค่ะ การทำงานทุกอย่าง ประสบสำเร็จได้ด้วยความเพียร เราต้องมีความเพียรพยายามอดทนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ อดทนอดกั้น ทำงานให้บรรลุตามเป้าหมาย นี่ค่ะ วันนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือยังฝนที่ตกด้วยค่ะพี่น้องอยู่ชัยภูมิอะ คือฝนที่ตกนี่ละ ท้องฟ้าค่ะ ครึ้มมาแล้วเด้อค่ะเมื่อวานเออเมื่อนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้องมีความอดทน เราจึงจะประสบความสำเร็จ เป็นวิถีการดำรงชีวิต แบบพอเพียงของ ครอบครัวภูมิพันธุ์ตุลากันได้อค่ะพี่น้อง ภูมิพันธ์ก็เกิดเป็นลูกชาวไร่ชาวนา คุณพ่อคุณแม่ภูมิพันธ์ก็ทำไร่ทำนาค่ะ ภูมิพันธ์ก็สืบสานต่อยอดจากคุณพ่อคุณแม่ก็คือ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเป็นคนบ้านนอกธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทีนี้ก็ทำคลิปแคบหมูให้กับ เอฟ ซี เราดูเพราะว่า จริงๆแล้วภูมิพันธ์มีความมุ่งมั่นตั้งใจจะทำให้ เอฟ ซี เราดูทุกทุกวันแต่ว่า เมื่อวานเมื่อวานเป็นการเดินทางจากสระแก้วมาชัยภูมิก็ไม่ได้ทำค่ะ แล้วพรุ่งนี้ก็ เดินทางกลับค่ะค่ะที่บริเฮ็ดค่ะพี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ ช่วงนี้ร้อนมากเลยค่ะช่วงที่น้ำมันออกเนี่ยร้อน แต่ว่าอดทนเอาด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเราไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรค ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆด้วยค่ะเด้อ แล้วก็ขอบคุณ เอ่อ เจ้าของช่องที่ทำช่อง แต่ละช่องนะคะก็ที่เข้ามากดติดตามมา ให้กำลังใจโคมพันตุลากันโคมพันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจไปให้ถึงฝัน ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าใจเกินร้อย ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำได้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็สำเร็จด้วย เพราะฉะนั้นก็สู้ๆด้วยค่ะเด้อ ทำในสิ่งที่ตนเองถนัดค่ะ ตนเองถนัด
เอาเลยสวยมาดังไฟแมว
ตนเองถนัด ถนัดงานอะไร ก็ทำ ทำงานที่ตนเองถนัดนะคะ เผยแพร่ขยายผลให้กับ ผู้ชม แล้วก็เป็นคลิปที่สร้างสรรค์แล้วก็จะเกิดประโยชน์
ทาน
ต่อผู้อื่นต่อผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่ เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะ ทำในสิ่งที่ตนเองถนัดด้วยค่ะเด้อแล้วก็ เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นเกิดประโยชน์ต่อสังคมชุมชน ในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้
ทำอะไรกันเนี่ย
นะที่เกิดประโยชน์ค่ะพี่น้อง
ฮะ เอาไฟมาดังไฟแมว
โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำมันออกเยอะเลยค่ะ น้ำมันเริ่มออกเยอะแล้วคุมพันทำแคบหมูนะคะ คุมพันกำลังทำแคบหมูน้ำมันก็เริ่มออกเยอะแล้วค่ะ หมูเราก็ยุบลงไปเรื่อยๆแล้ว นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องอย่าเสาขนเด้อถ้าเสาขนนี่ หมูกินระเบิดแตกตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยแล้วค่ะ ห้ามหยุดคนค่ะห้ามหยุดคน คนไปเรื่อยๆ ห้ามหยุดคน นี่ค่ะ แล้วก็ถ้าเราคนไปเรื่อยๆก็ หมูจะสุกสม่ำเสมอกันค่ะ เนี่ยหมูจะสุกสม่ำเสมอกันได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตอนครูคมพันธ์ทำทีแรกก็โอ้ ครูคมพันธ์ทำทีแรกทำบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้องเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ แตกโป๊เป๊ะโป๊เป๊ะกระเด็นกระดอนนี่แหละ คลิปแรกครูคมพันธ์นะคะ เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะแต่ว่า ครูคมพันธ์ก็ ศึกษาค้นคว้าพัฒนา ฝีมือมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำ พัฒนามาเรื่อยๆค่ะ ทีแรกก็ทำนานนะใช้ชั่วโมงกว่าใช้เวลาชั่วโมงกว่าทีนี้ก็มาปรับเวลา ปรับเวลาก็สั้นเข้าสั้นเข้า เริ่มเหลืองแล้วค่ะ วันนี้ก็ ลมแรงค่ะ ลมแรงมากเลย ฝนน่าจะมาค่ะพี่น้อง ลมมาก่อนแล้วค่ะ เริ่มจะแตกแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคงพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม วันนี้คุมพันก็ทำที่ชัยภูมินะคะ คุมพันกลับบ้านทำที่ชัยภูมิค่ะ ทำเยอะหน่อยนึงทำเยอะค่ะวันนี้ เพราะว่าสมาชิกเราเยอะ ทำไว้กินในครัวเรือนด้วย แล้วก็ใส่ตักบาตรด้วยค่ะ โอ้สะออนน้ำมันค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เราต้องมีความอดทน มีความเพียร ความพยายาม เราจึงจะประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องเด้อ คุมพันทวนสูตรอีกนิดนึงนะคะ อาสูตรในการทำเนี่ยค่ะ ก็คือเกลือ ถ้าหมู ถ้า เอ่อ แคบหมูเราประมาณ เราจะทำประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยค่ะ ชั่งน้ำหนักดูเนี่ย หนึ่งกิโลเราก็ใส่ เอ่อ ใส่น้ำส้มสายชู ใส่น้ำส้มสายชูประมาณหนึ่งช้อน ช้อนพูนเลยก็ได้ค่ะ ช้อนเลย ช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อน เกลือครึ่งช้อน แล้วก็น้ำ น้ำสองแก้วค่ะ น้ำสองแก้ว พอเราซื้อหมูสามชั้นมาเสร็จปั๊บ เราก็มาล้างเกลือ เอาเกลือทาแล้วล้างประมาณสามน้ำค่ะพี่น้อง ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชูหนึ่งน้ำ แล้วก็มาแล่ตรงส่วนที่เป็นเนื้อออกไว้ทำหมูแดดเดียว นี่ค่ะ แล้วส่วนที่ติดมันแล้วก็หนังตรงนี้ค่ะ เราก็มาทำแคบหมูค่ะพี่น้อง ทำไม่ยากเลยค่ะ เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็วอร์มกระทะให้ร้อนนิดนึง แล้วก็ เทน้ำลงไป แล้วก็เอาหมูลงไป ใส่เกลือลงไป ใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ต้มก่อน อันดับแรกต้ม ช่วงที่ต้มเราก็คนด้วยนะคะ คนด้วย ต้มจนน้ำแห้ง คนจนน้ำแห้งแหละ น้ำแห้งเสร็จเรียบร้อย หมู อ่า น้ำมันก็จะออกที่นี่นี่นี่ค่ะ อันนี้น้ำมันได้เนี่ยค่ะพี่น้องพอพอใส่ติ้งเลยค่ะ หลายหลายพอค่ะ น้ำมันเยอะมาก วันนี้คุมพันทำห้ากิโลนะคะ เพราะนั้นน้ำเปล่าคุมพันก็ห้าแก้ว น้ำส้มสายชูก็ห้าช้อน เกลือหนึ่งช้อนพูนค่ะ เกลือไม่ต้องใช้เยอะค่ะพี่น้อง มันที่เค็ม ใส่ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าแคบหมูเขามีความอร่อยในตัวเขาอยู่แล้วค่ะ เราไม่ต้องใส่เยอะเลยเกลือ เค็มแล้วก็จะกินไม่ได้ไม่อร่อย นี่ค่ะ ตอนนี้กำลัง อ่าให้น้ำมันออกก่อน พอน้ำมันออกเขาก็จะแตก แตกปอแปะปอแปะปอแปะแล้วก็แข็งนิดนึงก่อนแล้วค่อย ค่อยเอ่อ เอาเทแช่น้ำมันไว้ ตอนนี้ก็อยู่ใน ช่วง ใกล้จะพอแล้วค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องเบิ้ง สีเริ่มสวยแล้วค่ะ เจียวไปเรื่อยๆให้น้ำมัน หมดเลยค่ะน้ำมันแห้งหมดเลย ให้น้ำมันออกมาหมดเลยนี่ค่ะ เริ่มแตกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แตกปอแปะปอแปะแล้ว ไฟอยู่ที่ชัยภูมิเนี่ยเตาไฟเนี่ย ถึงใจมากเลยค่ะ ร้อนดี เตาเตาแก๊สฟู่ค่ะอยู่ชัยภูมินะคะถูกถูกใจภูมิพันเลย อยู่ที่บ้านพักไง ไม่ค่อยฟู่ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆได้ค่ะเบาไฟลงจากหน่อย โอเค เบาไฟลงนิดนึง ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะได้แล้วค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ น้ำมันใกล้จะออกหมดแล้วค่ะ น้ำมันเกือบเต็มกระทะพี่น้อง นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ แล้วเราก็จะตัก ตักไปแช่ในน้ำมันของเขานี่เลยค่ะนี่ค่ะ ตักออกเลยด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ โอเคค่ะ เออ อันนี้ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ โอ้ได้หลายพี่น้อง ได้เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ไปแช่น้ำออก เสร็จเรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูการทอดรอบที่สองนะคะ ดูค่ะ พี่น้องเบิ้งค่ะ กรอบกรอบฟู ไปคุมพันให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ฟูเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ เต็มกระทะเลยค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะป๊าดสวยสวยสวย สุกแล้วค่ะ ปิดไฟ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุมพันมาจัดใส่ถาด ให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะ ได้ถ่านพระเขาหนึ่งพี่น้องได้หลายหลายค่ะวะ ได้ถ่านหนึ่งเลยค่ะ ได้ถ่านพระเขาหนึ่งพอพอค่ะพี่น้อง ได้เต็มถ่านพระเขาเลยค่ะ พี่น้อง เพราะว่าหากิโลเนาะ ได้หลายหลายค่ะ สีสวยงามเลิศกรอบเลยค่ะนี่ค่ะ กรอบกรอบกรอบฟูด้วยค่ะ เป็น อี พี ที่สี่สิบเจ็ดนะคะ คุมพันทำที่ชัยภูมินะคะทำที่บ้าน สวยงามค่ะพี่น้องกรอบแล้วก็ฟูพร้อมค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคุมพันตุลากัน ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ